ประวัติผีญี่ปุ่น อนเรียว วิญญาณอาฆาต อนเรียว เป็นวิญญาณจอมอาฆาตของญี่ปุ่นที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณ เชื่อกันว่าพวกมันกลับมาจากปรโลกเพื่อแก้แค้น เนื่องจากตายอย่างไม่ยุติธรรม จึงไม่สามารถเดินทางต่อไปยังสวรรค์หรือนรกได้ ทำได้เพียงวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ อนเรียวนั้นเกิดจากคนที่ตายพร้อมกับความยึดติดในอารมณ์อันรุนแรงก่อนตาย ไม่ว่าจะเป็นความแค้น ความรัก ความเกลียดชัง การถูกทรยศ การฆาตกรรมหรือการฆ่าตัวตาย ยิ่งอารมณ์เหล่านี้รุนแรงมากเท่าไหร่ พวกมันก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ในเรื่องของรูปลักษณ์นั้นก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพก่อนตายของแต่ละคน เช่น หากผูกคอตาย อนเรียวตนนั้นก็จะปรากฏตัวในสภาพลิ้นจุกปาก มีเชือกผูกคอ ถ้าจมน้ำตาย ก็จะมาในสภาพตัวบวมขึ้นอืด และทิ้งรอยน้ำไปทั่ว ถ้าผู้ใดถูกดาบฟัน ก็จะมาในสภาพเนื้อตัวเปื้อนเลือด แขนขาขาด ดูน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด อนเรียว เป็นผีที่ยึดติดกับสถานที่ที่ตายและความแค้นอย่างมาก เนื่องจากเป้าหมายของมันมีอย่างเดียว คือการแก้แค้น จึงถือเป็นผีที่ปราบได้ยากที่สุด และอันตรายที่สุดชนิดหนึ่ง เพราะพวกมันจะลงมือโดยไม่เลือกหน้า หากมีผู้โชคร้าย บังเอิญอยู่ผิดที่ผิดเวลา อนเรียวบางตนก็เลือกที่จะบีบคอเป้าหมาย หรือผลักตกบันไดให้ตายไปโดยเร็ว ในขณะที่บางตนก็เลือกที่จะไม่ทำร้ายร่างกาย แต่ใช้วิธีทรมานจิตใจไปนานๆ เพราะมันต้องการให้เป้าหมายทรมานจนถึงที่สุด พวกมันจะตามหลอกหลอนทั้งในชีวิตจริงและในความฝัน จนกว่าคนคนนั้นจะตายจากไป และบางครั้งความแค้นที่ล้ำลึกมากๆ ก็จะทำให้อนเรียวยังคงสิงสถิตอยู่ในสถานที่ที่พวกมันตาย ทั้งที่เป้าหมายตายไปแล้วก็มี อนเรียวสามารถไล่คำสาปใส่ผู้คนได้ และคำสาปที่ว่านี้ก็สามารถกระจายไปสู่คนอื่นที่อยู่รอบตัวได้ด้วย ถ้าคำสาปนั้นรุนแรงมากๆ ก็อาจทำให้คนทั้งครอบครัวต้องประสบภัยร้ายในคราวเดียว ผู้ที่พบเจออนเรียวนั้นจะรู้สึกปวดหัว ร่างกายอ่อนแอ หายใจติดขัด จิตใจไม่ปกติ และอาจจะถูกดูดพลังชีวิตออกไปด้วย ซึ่งอาการที่ว่ามาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ และไม่สามารถรักษาได้ บางรายที่โชคร้ายก็อาจประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตในลักษณะที่โหดร้าย น่าสยดสยอง